ฮีโร่บายแล้ว
วันนี้อยากนอนดึกๆกับเธอจังอยากนอนกับเธอ
เนี่ยมากดกดกดด้วย
วันนี้อยากนอนกับเธอจัง
ก็นอนดิ
วันนี้อยากนอนดึกๆกับเธอ
ดึกๆเลยเหรอไม่ไหวนะ
ใช่เดี๋ยวกลัวเธอไม่ไหวกลัวสุขภาพร่างกายเธอไม่แข็งแรง
เอามาเอามาเอามากล่องนี้ก็เอามา
วายวายวายนี่ก็มี
กล่องไว้เอากล่องไว้เอากล่องมา
เออเอามานี้
นี่นี่เงินในกล่องได้ตั้ง3 กล่อง
ไก่
อ๋อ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 
เอาไว้เธอ
อะไรวะขี้ลาด
ไม่ลาด
เออแหละ ลาด
ไม่ลาดไม่ได้ลาด
ก็ไม่มีแบบไหนน่าตื่นเต้นเลย
อันนี้เขาทำอะไร
แบบเดิมๆเอากล่องมาเอากล่องมา เดี๋ยวกินกันด้วย เปิดประตูสิ
เล่นแบบอื่นกันไหมเหนื่อย
โอเคโอเคป่ะเราไปเล่นแมปอื่นป่ะ
เธอ stream อยู่ไปเนี่ย
ฮีหมอย
อ่ะ เธอมาแบบนี้เธอตามมาแบบนี้เขาก็ไม่ได้เคยหรอก
ฮีหมอย ฮี
เอ้ย เอ้ย
อะไรอ่ะ นี่เหรอบีฟิตนี่เหรอ
เอ้ยเข้ามา เธอนอนคนเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว ทำไมจะคอเสี่ยวเขาเหรอ
ทำไมคิดแบบนั้น เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
พูดหยอกไม่ใช่
ไอ้แฟนขี้เล่นที่หายเลย
เฮ้ย
เอาเป็นความจริงไม่ใช่หรอ ไม่เสียว่า ว่า
ไม่ความเล่น
แหม ที่ไหนอะ
เป็นปลาทองอ่ะปลาทองอ่ะ
เราก็เป็นว่าเอ้า คือต้องทำอะไรอะ
ปลาทองอ่ะเป็นปลาทองอ่ะตอนเนี้ย
กินข้าวดีกว่า
เนี่ยเขาจะเจอเธอแล้วแหละเอากุ้งมา
อย่า อย่า กินกันได้ไหม
นั่นดิกินกันได้ไหม เขากินเธอแล้วเนี่ย
อย่า
ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
<laughs> ยุ่ง ยังไม่ยุ่งจ้า
เอ้า โดนแดกเฉยเลยอีสัตว์
เด็กเหมือนกัน
แม่งตายใหญ่มันเกิดหีแม่งมันระเบิดบูม
เออ
มึงให้กูเกิดบ้างเถอะ
อุ้ยไม่เอาอีนี่ไม่เอาอ้ายมันตามมาแล้วมันตาม
อุ้ยเหี้ยตายหมดเลยอ่ะ
อีสัตว์นรก
คือเป็นเหี้ยกับพวกกูอ่ะไปออกแบบอื่นเถอะไม่ไหว
อีสัตว์นรก แป๊บนึงเธอ
มึงกู
อยากแก้แค้นมาแป๊บนึงแป๊บนึง
เธอเติมตังค์เหรอ
ไม่เติมหรอก มาอีป้าตัวน้อยกูจะแดกมึงแดกเลยอีเวน มา อุ้ยมันเก็บได้เป็นแสนแล้วว่ากูจะไปทันที่อะไรมันวะเนี่ย อย่ามาแดกกูนะอย่ามาแดกกูนะ ให้กูแดกก่อน
รักรักเธอ ไปหมด หัวใจ
ไม่เล่นแล้วก็ได้อย่า อีเกมกาก
แบบไหนดีเดี๋ยวหาแบบ นี่ทำเป็นแบบนี้ไหมอยากฟังคนพูดด้วย
อ่ะใช่ป้าใช่ป้า
ตามมาตามมา